อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกับผม เอ็น ที Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็มาคลิปแบบว่าเราจะมาแนะนำแล้วกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่นะฮะซึ่งจะมีคนถามแน่นอนนะครับว่ามันคุ้มไหมนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เลยนะครับผม Roulette Check นะครับผมซึ่งส่วนตัวผมนะครับผมก็เดี๋ยวมารับฟังกันเลยละกันเนาะ ส่วนตัวนะครับผมการหาไอ้ที่สุ่มเนี่ยไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่มันเป็นรูปวงแหวนหัวใจทุกคนคิดตั้นโชคชะตาใช่ไหมครับผมสามารถหาได้จากการซื้อนะครับผมเพชรหนึ่งสามพันเพชรนะครับผมต่อหนึ่งชิ้นนะฮะซึ่งการสุ่มหนึ่งครั้งก็ใช้สามพันเพชรซึ่งผมบอกเลยว่าสุดติ่งมากๆนะทุกคนนะ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่จะได้มานะครับก็คือการล็อกอินนะครับผมกับสายฟรีนะครับผมก็คือแค่กดตรงนี้นะครับผมรับได้ทุกวันนะครับผมวันละหนึ่งครั้งนะครับเท่ากับว่าเราได้นี้มาฟรีๆ สามพัน เพชรเลยนะถือว่าคุ้มมากๆนะฮะอย่าลืมมากดรับกันได้รวมถึงเติม ยี่สิบเก้า บาทหรือว่า สามสิบห้า บาทนะครับตรงนี้นะฮะผมก็ว่าก็คุ้มอยู่นะได้นี้มานะครับผมแต่เรื่องกิจกรรมเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าเออส่วนตัวของผมนะครับผมบอกตรงนะครับกิจกรรมนี้นะครับถ้าใช้จริงๆนะครับแบบสุ่มห้าครั้งนะก็เสียทั้งหมด ถ้านับเป็นเพชรอย่างเดียวก็ทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับผมไม่น่าลงทุนเท่าไหร่นะครับผมซึ่งของรางวัลนะครับผมเราต้องรีหาก่อนนะครับถึงจะได้นะฮะซึ่งของรางวัลต่างๆนะครับก็สามารถดูได้ด้านล่างนี้นะครับผมจะมีพวกร่มแก้วนะครับผมแล้วก็หินทิพย์นะครับผมรวมถึงตาเทวดานะซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าจะเอาเพชรไปลงทุนกับอันนี้นะครับผมว่าลงทุนกับอันอื่นน่าจะคุ้มกว่าอย่างเช่นที่ไอ้บ่อน้ำพุที่เพิ่งผ่านไปเมื่อวันก่อนนะครับผมที่เราเปิดเก้ากระดานใช่ไหมเราได้ตาเทวดานะครับ สามหมื่น เพชรนะครับผมก็จะมีการันตีนะครับผมได้ตาเทวดานะซึ่งผมว่าจะโอเคกว่าตรงนี้นะครับซึ่งเรามาสุ่มอันเนี้ยเราไม่มันไม่การันตีให้เราใช่ไหมล่ะเออเราก็เลยบอกว่าโอกาสน่าจะยากครับผมรวมถึงผมว่าน่าจะปลาเป้าราคาน่าจะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าปลาเป้าก็ใช้ หนึ่งพัน เพชรนะครับผมรวมกันได้ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน เพชรอะทุกคนถูกๆนะผมว่านะเออผมว่าน่าจะกิจกรรมนี้ก็สำหรับผมนะครับก็ข้ามได้นะทุกคนนะผมสำหรับผมก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นสายฟรีนะฮะแต่ถ้าสายฟรีแบบว่าเน้นดองก็ดีเลยครับผม สุ่มไปเลยจ้าก็ภาวนานะครับให้ทุกคนได้กันเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมกิจกรรมต้นไม้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งณตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยครับผมไม่ค่อยมีอะไรน่าโดนเท่าไหร่นะครับผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าสายฟรีนะครับอยากจะ เล่นกิจกรรมพวกนี้นะครับต้องรอที่มันแจก หนึ่งแสน ปีประมาณ สิบ วงก่อนนะครับถึงผมแนะนำนะครับว่าควรลงทุนนะแต่กิจกรรมนี้ไม่ควรลงทุนตรงที่มันไม่มีของมาให้แลกนะครับผมคือกิจกรรมเนี้ยมันจะมีของมาให้แลกตลอดนะครับผมของเซิร์ฟจีนนะแต่อันนี้ไม่มีให้แลกนะทุกคนนะซึ่งสำหรับผมรู้สึกว่าก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับรวมถึงนะครับรายวันไม่แจกด้วยซึ่งแต่ก่อนนะครับจะแจกรายวันตลอดนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่แจกนะครับทุกคนนะกิจกรรมนี้สำหรับผมก็ถือว่าข้ามได้นะครับผมไม่ต้องเอาก็ได้นะสำหรับผมไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับผมก็ข้ามไปเลยนะฮะตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมสำหรับสองกิจกรรมนี้นะฮะแต่วันนี้เราจะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะทุกคนนะซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมจะดวงดีหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> กลัวตัวเองได้จริงๆนะครับผมวิธีการเล่นก็ง่ายมากนะครับผมเพียงเราสะสมนะครับผมคิดต้านอะไรพวกนี้แหละเอามาสุ่มนะครับผม และของรางวัลนะครับผมก็จะมีอัตรา drop ตามหน้านี้เลยนะครับผมและพอเราสุ่มไปครบตามจำนวนของเขานะครับก็จะได้ของหน้าตาอย่างนี้เลยนะฮะซึ่งถามว่าคุ้มไหมก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าในอนาคตนะครับผมจะมีของที่น่าโดนมากกว่านี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรารีหาของดีๆก่อนแล้วกันนะทุกคนนะไหนๆก็จะสุ่มแล้วเราขอรีหาก่อนแล้วกันนะฮะ ไป ไปไปแป๊บนึงนะทุกคนนะแค่นี้ก็เสียเพชรเยอะชิบหายแล้วเนี่ย โอเคครับผมได้ตาเทวดามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไม่รู้ว่าหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยแม่ขนาดยังไม่เริ่มสุ่มเลยนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมจะดองรอของฟรีก็ได้นะแต่เรารีบไงเราจะมาสุ่มให้ทุกคนดูเว้ยเราจะแบบลงทุนให้ทุกคนเลยว่าจะได้จริงหรือเปล่าเนี่ยเราไม่ใช่หน้าม้าหรืออะไรทั้งสิ้นครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางเกมนะครับมาดูกันดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมเราจะสุ่มห้าครั้งรวดเลยนะครับผมมาหนึ่งสองสามไปปึ๊บ หยุดมาเป็นที่อะไรครับผมตอนนี้อันนี้รอไปจะไปไปปั๊บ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 โอ้โหตอนนี้ก็รอไปครับผมรอมันก่อนแล้วกันผมนอนรอได้ไหมเนี่ยถ้าจะนานขนาดนี้ <laughs> ทำไมเสียงเงียบจังอะลูกโอเคครับผม ก็ดูเอาละกันนะครับผมเสียไปนะครับผมก็ได้หีบอุปกรณ์ชั้นยอดมานะครับผมสีส้มมาสองอันนะทุกคนนะ แล้วก็ได้อะไรโง่ๆมานิดนึงนะครับผมจิปาถะนะทุกคนนะไม่มีอะไรมากนะครับผม โอเคเรามาเปิดให้ทุกคนดูเลยละกันนะครับผมไป โอเคได้สี่ดาวมานะครับผมอีกกล่องหนึ่งไปปั๊บสามดาวนะครับผมโอเคสำหรับทุกคนนะครับที่จะสุ่มนะครับก็ดูผมเป็นตัวอย่างได้นะครับผมแต่ส่วนตัวไม่ต้องรีบแบบผมก็ได้นะเดี๋ยวคุณรอล็อกอินนะครับแล้วค่อยสุ่มก็ได้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเลยนะครับผมและเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.